Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se.
Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko
เป็นสิ่งที่
ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena Vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha.
ข้า
พเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ผันผายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป